กรมการพัฒนาชุมชน ส่งเสริมการรวมคนในหมู่บ้านให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บนความเชื่อที่ว่า จนเงินแต่ไม่จนน้ำใจในชื่อ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต จากจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต มีการเติบโตเข้มแข็งเป็นทุนหลักของชุมชน เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนได้ส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต สี่ จังหวัด ในเขตตรวจราชการที่ สิบแปด ประกอบด้วย จังหวัดพิจิตร จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดอุทัยธานี รวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กลุ่ม เงินสัจจะสะสม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ดล้านหกแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท และสามารถสนับสนุนทุนการประกอบอาชีพ ช่วยแก้ไขปัญหาของประชาชนแล้วกว่า หนึ่งพันสี่สิบแปดล้านแปดพันสามร้อย บาท ภายใต้ สี่ หลักการสำคัญคือ หนึ่ง ความรู้สึกเป็นเจ้าของ สอง การพึ่งตนเอง สาม หลักคุณธรรมด้วยคุณธรรม ห้า ประการคือ ความซื่อสัตย์ ความเสียสละ ความรับผิดชอบ ความเห็นอกเห็นใจ และความไว้วางใจ และ สี่ หลักการควบคุมกันเอง ความสำเร็จของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต นอกจากการดำเนินงานทางการเงิน ในรูปแบบของเงินค่าหุ้นเรียกว่าเงินสัจจะสะสมแล้ว ยังดำเนินธุรกิจเพื่อช่วยเหลือ และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชุมชน ลดค่าครองชีพ ลดรายจ่าย รวมกันซื้อ รวมกันขาย เช่น ศูนย์สาธิตการตลาด ยุ้งฉาง ปั๊มน้ำมัน ลานตากผลผลิต โรงสีข้าว กองทุนปุ๋ย โรงน้ำดื่ม และผลกำไรจากการดำเนินงาน ได้จัดสรรเป็นสวัสดิการ ช่วยเหลือให้สมาชิก และคนในชุมชน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เช่น การรักษาพยาบาล ฌาปนกิจสงเคราะห์ ทุนการศึกษา ทุนสาธารณประโยชน์ เป็นต้น ตลอดระยะเวลา สี่สิบเก้า ปีที่สะสมประสบการณ์มายาวนาน ทิศทางการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในก้าวย่างต่อไป คือการเป็นองค์กรแกนหลักทุนชุมชน ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก หนุนเสริมอาชีพ สร้างภูมิคุ้มกัน ลดหนี้ ปลดหนี้ บริหารเงิน บริหารชีวิตอย่างมีคุณภาพต่อไป